สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีเพื่อนๆจ้า มาพบกับช่องสะใภ้ภูไท channel อีกแล้วนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องสะใภ้ภูไทด้วยนะจ๊ะ รับรองได้ว่าตามกลับไปทุกบ้านจ้ะ นี่ว่าจะนั่งซักผ้าสักหน่อย จะไม่เอาไปลงเครื่องหรอกขี้เกียจขี่รถเข้าบ้าน รอต่อไฟก็ยังไม่ได้ต่อไฟสักทีเลย จะได้เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าออกมา เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้เอาอะไรออกมาสักอย่างเลย มาอยู่แบบยุครุ่นพ่อรุ่นแม่ ดีนะมีเครื่องแปลงไฟ ไม่งั้นก็มืดตึ๊บละเถียงอะได้อยู่ตะเกียงเหมือน รุ่นปู่ย่าตายายรุ่นพ่อแม่เรานั่นแหละ ดีว่ามีที่แปลงไฟรถยนต์ ได้ไม่มืดยังมีไฟใช้อยู่ แต่เอามาเปิดพัดลมเสียบตู้เย็น ปั่นผ้ามันไม่ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูร่องผัก ของคนข้างบ้าน ไป เดี๋ยวพาไปดูเมื่อวานครับปล่อยน้ำสูบน้ำใส่โอ่งน้ำมันไหลออกนะไป แต่ไม่รู้ว่าเจ้าของสวนเข้ามาหรือยังนะ ไปดูก่อน ดอกบัว ถึงแล้วจ้า ผักบุ้งกำลังงอก เจ้าของสวนก็ไม่อยู่ ไม่พาลงไปเดินหรอกเนาะ เพราะว่าเขาปล่อยน้ำลงร่อง น้ำเขา มันเละทางนู้นไม่รู้ว่าเขาจะปลูกอะไรอ่ะ เขาทำร่องไว้น่ะ ต้องรอเจ้าของเข้ามา น้ำมันเยอะด้วย มันก็เลยลงไม่ได้ ไม่ได้ใส่บูทมาน่ะผักบุ้งเขาอะกำลังงอกเลย มีใครมองเห็นไหม เขียวๆน่ะ ผักบุ้งนี่ปลูกผักบุ้งแล้วแกว่าจะลงผักชีด้วยมั้ง ไป เจ้าของสวนเขาไม่อยู่ กลับกันดีกว่าหนูสมุนก็วิ่งตามกันให้ลืมไปหมดเลย กลับเข้าเถียงละ เดี๋ยวจะมานั่งซักผ้า เพราะว่าเจ้าของสวนเขายังไม่มา เขาออกมาสาย ไปเข้าบ้านกันดีกว่านะจ๊ะ ผักบุ้งเขาก็กำลังงามเนาะ กำลังงอกกำลังไอ้นี่เลยกำลังแตกใบ เข้ามาในเถียงแล้วนะจ๊ะ พาส่องพริกอีกสักนิดก่อน ที่ไก่มาจิกกินอ่ะกำลังแตกใบใหม่ มะเขือเทศก็ กำลังออกแดงๆ ไม่ได้เด็ดยอดมันตอนแรกน่ะ สาระแหน่ก็ยังไม่ได้ไปหาถังมา ชำเลย ว่าจะขยายออกอีก ขยายออกอีกสักสามสี่อันเนาะ ยังไม่ได้เข้าไปดูกระมังในบ้าน เดี๋ยวเข้าไปดูกระมังก่อน งั้นก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ พาดู พาเดินไปดูแปลงผักของคนข้างบ้าน แล้วก็ผักของตัวเอง แล้วก็เดินกลับแค่นั้น ไม่มีอะไร งั้นก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องสะใภ้ภูไท channel ด้วยนะจ๊ะ ป่าเห็ด เดี๋ยวช่วงหน้าเห็ดออก เดี๋ยวจะพาเก็บเห็ด เก็บเห็ดอีก เพราะว่าทางนี้เป็นป่าเห็ดละโงกทั้งนั้นเลย bye bye จ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ